สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจด INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้ 3 คู่ INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วย IFM 777 ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับยังมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันก็เป็นบอลถ้วยหมดเลยนะครับไปเริ่มที่เวลา 1:45 บอลถ้วยโปรตุเกสรอบ 16 ทีมเล่นนัดเดียวรู้ผลนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนจะเปิดบ้านเจอกับทอนเดล่าทีมจากลีกา2นะครับลิสบอนแน่นอนเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์ลีกครับตัวหลักๆก็นูโน่ซานโตสเปาลินโยมาคัสเอ็ดเวิร์ดกองหน้าเปโดกอนซาเวสครับเจอกับทอนเดล่า อยู่ลีกรองนะครับตัวหลักๆก็ซาเวียฮวนฟาริอัสกับโรแบโตครับเจอผลล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนปรากฏว่าลิสบอนเอาชนะไปกลับในบ้าน 2-0 เกมเยือน 3-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองลิสบอนเป็นต่อแน่นะครับก็ถือว่าเหนือกว่าเยอะนะครับทอนเดล่าเนี่ยตกชั้นไปเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนแต่ว่าก็มีลุ้นจะมีโอกาสกลับเลื่อนชั้นกลับมาเหมือนกันแต่ว่าฟอร์มชั่วโมงนี้สู้ลิสบอนไม่ได้แน่ครับประตูแรกมาไวไหลสปอร์ติ้งลิสบอนจะชนะขาดถึง 2 ประตูได้ครับ คู่ต่อมาเวลา 3:45 นะครับไปดูเอสโตริลจะเปิดบ้านเจอกับปอร์โต้ครับเป็น 2 ทีมจากลีกสูงสุดมาเจอกันเองนะครับเอสโตริลเนี่ยตัวหลักๆก็เจ้ามาเกสเตียโกอาราวโจครับกองหน้าเป็นคาเซียโนนะครับเจอกับปอร์โต้ก็แน่นอนน่าจะไม่มีเมดี้ตาเรมี่นะครับที่ต้องมาช่วยอิหร่านในเอเชียนคัพดังนั้นที่เหลือเนี่ยอลันวาเลล่าแนวรุกเปเป้ฟรานโกกองหน้าโทนี่มาติเนสนะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว 1 นัดในเกมลีกปรากฏว่าพลิกล็อกด้วยนะครับเอสโตริลเคยบุกชนะปอร์โต้มาแล้ว 1-0 แน่นอนก่อนเกมเขาก็ยังมองโมโต้บุกมาเป็นต่อแน่ครับเพียงแต่ว่าการจะบุกมายิงเอสโตริล2ลูกยากมากครับเพราะว่าเอสโตริลเองทำให้เห็นแล้วนะครับเวลาเจอปอร์โต้ทำได้ครับวัดใจเอสโตริลครับคือผมมองว่าแพ้เต็มที่ไม่เกิน1ประตูดีไม่ดีออกเสมอด้วยนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 3:00 ตรงอีกคู่หนึ่งไปที่ฟุตบอลโคปาอิตาเลียในรอบ 8 ทีมครับเล่นนัดเดียวรู้ผลนะครับฟิโอเรนติน่าจะเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาเป็น 2 ทีมจากลีกสูงสุดแล้วก็ลุ้นพื้นที่ยุโรปด้วยกันทั้งคู่มาเจอกันเองนะครับฟิโอเรนติน่าของวินเซนโซอิตาเลียโนครับแกนหลักก็ดันแคนอาตูเมโรแนวรุกคริสเตียนคูอามีชนตองอีกอเน่นะครับจาโคโมโบนาเวนตูรากองหน้าก็เป็นลูคัสเบลทรานครับในขณะที่โบโลญญาแน่นอนก็นำโดยเลโมฟลอยเลอร์นะครับแนวรุกลุยส์เฟอร์กูสันอเล็กซิสซาเลอร์เมอร์แกลครับข้างหน้าก็เป็นจัวชัวเซิร์กซีนะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว 1 นัดในลีกปรากฏว่าฟิออเปิดบ้านชนะ 2-1 แน่นอนก่อนเกมเขาก็ยังมองฟิโอเรนติน่าเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านนะครับเอาง่ายๆก็ยังชอบที่ฟิโอเรนติน่ามากกว่าครับแม้ว่าภาพรวมฤดูกาลนี้โบโลญญาก็มาดีแต่มองว่าบอลคู่นี้บ้านใครบ้านมันนะครับวัดใจฟิโอเรนติน่าครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเพื่อเข้ารอบรองชนะเลิศครับ สรุป 3 คู่นะครับ ก็ชอบไปที่ สปอร์ติ้ง ลิสบอน เอสโตริล และฟิออเรนติน่าครับ และเหมือนเดิมครับ สนุกสุดมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ IFM 777 ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของลูกหนัง INSIDE ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ